อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด review ใหม่ๆที่จะเข้ามา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทดสอบก่อนส่งนะครับ Double bell นะครับ ตัวนี้เป็น Glock 17 นะครับ พอดีว่ามีลูกค้าสั่งไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะทำการจัดส่งให้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งไปชำระเงินปลายทางนะครับ พอดีว่าตัวนี้ลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับ ก็เลยส่งเป็นมือสองตัวนี้ให้ดูนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะมีเข้ามานะครับ ให้ดูรายละเอียดของเนื้องานก่อนนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างใหม่นะครับ สไลด์แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ ก็จะมีรอยตรงที่เป็นท่อนอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดู magazine ก่อนดีกว่าครับ magazine นะครับก็จะมีร่องรอยจากการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ ถือว่ายังอยู่สภาพโอเคนะครับ เยี่ยมมากเลย เดี๋ยวมาดู ภายในกันนะครับ นี่นะครับ ไม่มีชิ้นส่วนแตกหักนะครับ เดี๋ยวมาลองยิงให้ดูกันครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ช่วงนี้ก็จะเริ่มมีมือสองเข้ามานะครับ ยังไงท่านใดสนใจครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ทดสอบยิงนะครับ ประมาณนี้นะครับ 6-7 นัดนะครับ เติมแก๊สนะครับ ก็เลื่อนเจ้าตัวนี้ครับลงมานะครับ แล้วก็ดัน นะครับแม็กนะครับออกมา เมื่อกี้ไม่โดนนะครับ โอเคนะครับ เติมเรียบร้อยแล้วครับ แก๊สนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะยิงเข้าที่กล่องนะครับ7 นัดนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ แรงถีบดีมากตัวนี้ ก็ทำการจัดส่งให้ในวันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจสินค้ามือสองสวยๆแบบนี้ครับ ก็กดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้กำลังจะมีเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องของเรารวมเพจของเราด้วยนะครับ หรือท่านใดต้องการขายเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ